ครับเสร็จไปแล้วครับผลงานของอาจารย์นะครับ เฮียครับมาจาก กรุงเทพครับ บินมา ตอนกลางคืนนี้นะครับนะ
ครับ
ครับ ครับเป็นไงบ้างครับเฮีย
เจ็บนิดหน่อย
เจ็บไหม
เจ็บนิดนิดหน่อย
เจ็บนิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ ก็อาจารย์สักเสือให้นะครับ เสือเลี้ยวหลังตัวนี้ครับ พุทธคุณนี่เป็นมหาอำนาจตบะบารมีเนาะ ครับ ผู้คนยำเกรงครับ แล้วก็เป็นแม่ตาด้วย เฮียไปสักห้าแถวกับฉัตรเพชรไปสักที่แถวแถวกรุงเทพมานะครับ
ครับ
ก็มาขอสักเสือกับอาจารย์ บินตรงมาจากกรุงเทพครับ
ครับ
เฮียเขาเป็นชาวจีนนะครับเนี่ยครับบรรดาลูกศิษย์ทุกท่าน
ครับ
ก็มาอาศัยอยู่ในกรุงเทพเรานานละ 19 ปีเนาะ
ครับ
19 ปีครับก็ ครับฝากด้วยครับ
ครับ